สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตข้อมูลข่าวสารของ PoE สอง กันสักหน่อยเนาะวันนี้เนี่ยก็มี patch เล็กเข้ามานะครับก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับมีการแก้บั๊กเลยก็เพิ่มนิดๆหน่อยๆนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวไปดูข้อมูลของ ศูนย์จุดสองจุดศูนย์ ด้วยเผื่อว่าใครที่ไม่ได้ติดตามข่าวมาก่อนหน้านี้เนาะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะอัปเดตเข้ามาประมาณวันที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็มีอะไรใหม่ๆที่จะอัปเดตเข้ามาบ้างนะครับทุกคนเติมเกม Path of Exile สอง เข้าไวผ่อนได้ให้เงินคืนที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองเข้าไวผ่อนได้ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมชั้นนำมากมาย เติมเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด สิบ เดือน เติมไลน์มีทีมงานคอยดูแล จะปัญหาหรือโปรไหนๆก็ไม่ต้องกังวล เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้มีเงินคืนที่ Richman Shop โอเค เรามาเริ่มกันที่ ศูนย์จุดหนึ่งจุดหนึ่ง ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาล่าสุดนี้ก่อนนะครับทุกคนเป็นการอัปเดตเล็กๆน้อยๆเนาะซึ่งอันนี้ผมก็ขอบคุณข้อมูลจากเพจ ฉันจะเล่น PoE ทุกวันนะครับ อันนี้เขาสรุปได้เข้าใจง่ายมากที่สุดแล้วนะครับ อันแรกเด็กก็คือจะมีการเพิ่มจุด checkpoint ใหม่ในแผนที่ Farmland เนาะ อย่างที่ สอง ก็จะมีการแก้ไข Defiant Banner นะครับ อันนี้ถ้าผมออกเสียงผิดต้องขออภัยทุกคนด้วยนะ เออซึ่งอันนี้เขาก็มีการแก้ไขนะครับให้มันมีคุณภาพตรงกับแบนเนอร์อื่นๆนะครับผม ต่อไปก็จะมีการแก้บั๊ก ดี พี เอส ใน Skill Panel เนาะที่มีการอัปเดตผิดพลาดไปนะครับผม แล้วก็บั๊กอีกอันนึงก็คือ Corruption Altar นะครับผมที่จะทำให้ไอเทมเนี่ยมันหายไปจากหน้าจอเนาะ แล้วก็มีการแก้ไขคุณภาพของสกิล Dark Effigy หรือว่าเทวรูปมืดมนนะครับผมให้มันทำงานได้ถูกต้องมากขึ้นเนาะ แล้วก็แก้บั๊ก Now and Again ของ Chronomancer นะครับผมที่มันไม่ทำงานกับสกิล Shield Charge เนาะ แล้วก็มีการแก้ ยู ไอ ของ Atlas นะครับที่มันแสดงค่า เอ็กซ์ พี Modify ผิดนะครับผมในแผนที่ที่มันเป็นด่านเอาไว้ฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี นะครับทุกคน อันนี้ในเกมผมไม่มีนะเพราะว่าผมเคลียร์ไปหมดแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวจะมีรูปขึ้นมาให้ดูนะครับว่ามันคือด่านไหนเนาะก็จะเป็นด่านที่มันมีไอคอนสีน้ำตาลเนาะเป็นรูปสามเหลี่ยมประมาณนั้นนะก็ด่านเนี้ยเราจะได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะมากกว่าปกติเนาะซึ่งมันแสดง เอ็กซ์ พี เนี่ยผิดนะครับผมเขาก็เลยแบบมีการแก้ไข ยู ไอ ตรงนี้เนาะต่อไปก็จะมีการแก้ไขปัญหาของ Divergent แล้วก็ Heritage นะครับที่มันวางใน Hideout ไม่ได้เนาะก็แก้ให้มันวางได้นั่นแหละ แล้วก็มีการปรับข้อความของสกิลกระหน่ำเปลวเพลิงนะครับแล้วก็ไอเทม The Three Dragon นะครับให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นเนาะแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นการปรับปรุงประสิทธิภาพของ Atlas Map นะครับผมให้มันดียิ่งขึ้นนั่นเองเนาะอันนี้ก็คือเป็นการแก้ไขคร่าวๆเนาะของ ศูนย์จุดหนึ่งจุดหนึ่ง ณตอนนี้นะครับทุกคนก็แก้บั๊กนู่นนี่นั่นนิดๆหน่อยๆนะครับทีนี้เราไปดูในส่วนของรายละเอียดของ ศูนย์จุดสองจุดศูนย์ กันบ้างเผื่อว่าใครที่ไม่ได้ติดตามข่าวในช่วงนี้เนาะก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่ามีอะไรที่จะอัปเดตเข้ามาบ้างนะครับอย่างแรกเลยก็คือกำหนดการการอัปเดต patch ศูนย์จุดสองจุดศูนย์ นะครับผมก็ใน patch note นะครับในเว็บเนาะที่เขาลงไว้เนี่ยเขาก็มีการบอกไว้คร่าวๆแล้วนะครับผมว่าจะลงประมาณวันไหนเนาะซึ่งถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะก็น่าจะมาประมาณช่วงเดือนเมษายนนะครับทุกคนเพราะว่าในข้อความที่เขาเขียนไว้นะก็คือหลังจากที่เขาลงโพสต์นี้ไว้แล้วเนี่ยประมาณ หนึ่ง เดือนนะครับถัดจากวันที่ลงโพสต์นี้เนาะก็จะอัปเดต ศูนย์จุดสองจุดศูนย์ เข้ามานั่นเอง ซึ่งในวันที่เขาลงโพสต์นี้ไว้นะครับก็คือประมาณวันที่ สี่ มีนาเนาะนั่นหมายความว่าถัดจากนี้อีกหนึ่งเดือนเนี่ยก็น่าจะเป็นวันที่ สี่ เมษายนนั่นเองนะทุกคน แต่ว่าอาจจะไม่ได้วันนี้เป๊ะๆเนาะอาจจะมีการเลื่อนออกไปอีกนะครับแต่ที่แน่ๆน่าจะอยู่ที่ประมาณเดือนเมษาแน่นอนนะเออคิดว่าน่าจะประมาณนี้นะครับโอเคทีนี้มาดูอย่างต่อไปนะครับก็คืออันนี้อาจจะเป็นข้อมูลเก่าที่เขาโพสต์ไว้ตั้งนานแล้วนะครับทุกคนก็คือจะมีสองไอเทม unique อันใหม่ก็คือหมวกกับค้อนเนาะสำหรับหมวกเนี่ยจุดเด่นของเขาเนี่ยก็คือจะทำให้เราถืออาวุธสองมือด้วยมือเดียวได้นะครับผมคิดว่ามันน่าจะคล้ายๆกับเอ่อ passive Giant Blood นะครับผมที่เราสามารถถือสองมือได้ในอาวุธเดียวเนาะแต่ว่า Giant Blood เนี่ยข้อเสียก็คือค่าคุณสมบัติที่ต้องการของอาวุธชิ้นนั้นเนี่ยมันจะเพิ่มเป็นสองเท่าเนาะแต่ว่าหมวกใหม่อันนี้นะครับผมข้อเสียก็คือเราจะไม่สามารถใส่เกราะอกได้นั่นเองและก็จะไม่มีค่าต้านทานธาตุนะครับซึ่งมันจะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยมันขาดการป้องกันค่อนข้างเยอะนะแล้วทีนี้ในส่วนของค้อนนะครับผมก็จะเป็นค้อนที่ให้ shine buff นะครับหรือว่า buff แบบสุ่มทุกๆสิบวินาทีเนาะซึ่งมันจะมีการเพิ่มพลังป้องกันกายภาพ สองร้อยสามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็โบนัสต้านทานธาตุ สิบเปอร์เซ็นต์เนาะแต่ว่าข้อเสียก็คือความเร็วในการโจมตีเนี่ยจะค่อนข้างช้ามากๆนะครับทุกคนทีนี้อีกข้อมูลหนึ่งนะครับผมที่เขาปล่อยออกมานะก็คือสกิลเสริมนะครับซึ่งสกิลเสริมที่เขาปล่อยออกมาเนี่ยก็น่าจะมีอยู่ประมาณห้าชิ้นเนาะสำหรับตอนนี้นะครับสำหรับอันแรกเนี่ยก็คือดีแลนนะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นการเพิ่มโล่พลังงานให้เราตามค่า INT เนาะยิ่งค่า INT เยอะก็จะได้โล่พลังงานเยอะประมาณนั้นนะและก็สร้างความเสียหายที่ไม่ใช่เจ็บป่วยธาตุอีก แปดเปอร์เซ็นต์เนาะต่อจำนวนค่า INT หนึ่งร้อยหน่วยนะครับทุกคนต่อไปสกิลเสริมที่สองก็คือ Volcanic Eruption นะครับอันนี้ตามคำอธิบายเนาะน่าจะเอาไว้ใส่ให้กับสกิลที่เป็นประเภท strike เท่านั้นนะครับก็น่าจะเหมาะกับสายประชิดน่าจะประมาณนั้นนะและก็จะ trigger Volcanic Eruption นะครับผมต่อศัตรูที่ติดสถานะเผาไหม้ด้วยเนาะซึ่ง Volcanic Eruption เนี่ยก็จะเป็นสกิลที่มันมีลูกไฟกระเด้งออกมานะทุกคนหลายๆลูกนั่นแหละเออตามใน footage นะต่อไปสกิลที่สามก็คือ Embitter นะครับอันนี้ถ้าเกิดว่าศัตรูได้รับความเสียหายเพิ่มเติมจากท่าไหนก็ตามเนาะมันจะถูกเปลี่ยนไปเป็นธาตุน้ำแข็งแทนนะครับซึ่งน่าจะเอาไป combo กับพวกศาสตร์สายฟ้าหรือเอ่อสกิลต่างๆของเราที่ต้องการให้มอนมันติดแช่แข็งได้เนาะเออก็โจมตีเป็นไฟเป็นสายฟ้าไปแต่ว่าทำให้มอนมันติดน้ำแข็งอะไรแบบเนี้ยเออก็ทำให้ศาสตร์สายฟ้ามันทำงานนะครับผมหรือสกิลต่างๆของเราที่ต้องการใช้น้ำแข็งทำงานเลยแบบนี้นะหรือว่าถ้าเราไม่ได้ทำเป็นความเสียหายน้ำแข็งมาแล้วแบบน้ำแข็งมันไม่ค่อยติดอย่างเงี้ยเออถ้าเราใส่สกิลเสริมอันนี้เข้าไปก็น่าจะทำให้ติดธาตุน้ำแข็งได้ง่ายขึ้นประมาณนั้นนะครับทุกคนต่อไปก็จะเป็นสกิล Concoct นะครับผมสกิลนี้เนี่ยเขาก็จะใช้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของจำนวนชาร์จสูงสุดของขวดยาเมื่อกดใช้เนาะและก็จะทำให้ศัตรูติดสถานะเลือดไหลเพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ต่อจำนวนชาร์จของขวดยาที่เรากดใช้ไปนะครับทุกคนและก็สกิลสุดท้ายก็คือ Commiserate นะครับสกิลนี้ผมแปลแล้วไม่ค่อยเข้าใจมากเท่าไหร่นะครับพอดีภาษาอังกฤษผมก็ไม่ค่อยแข็งแรงขนาดนั้นนะครับใช้ ChatGPT ช่วยมันก็ไม่ได้แปลให้เข้าใจเท่าที่ควรนะทุกคนบวกกับผมไม่เคยเล่น สาย Blood Mage อะไรแบบนี้ด้วยนะก็เลยไม่รู้ว่าไอ้เกี่ยวกับเจ็บป่วยธาตุอะไรแบบเนี้ยที่แบบเราต้องทำเจ็บป่วยธาตุใส่ตัวเองแล้วก็จะทำ damage เจ็บป่วยธาตุเพิ่มขึ้นอะไรแบบนั้นคือผมไม่เข้าใจก็เลยแบบค่อนข้างงงเนาะเอาเป็นว่าอันนี้ใครเข้าใจเนาะหรือเคยเล่นสายนี้มาก่อนเนี่ยก็ช่วยคอมเมนต์อธิบายเพิ่มเติมหน่อยละกันนะครับทุกคนว่าสกิลเสริมอันนี้เนี่ยมันทำงานยังไงเนาะอันนี้ต้องขออภัยจริงๆนะทุกคนคือผมอ่านแล้วผมงงนะก็เลยแบบไม่รู้จะอธิบายให้เข้าใจยังไงดีนะครับทีนี้ต่อไปก็จะเกี่ยวกับหอคอยหรือว่าพวก Lost Tower นะทุกคนก็จะมีการปรับเปลี่ยนกลไกลูกเล่นใหม่เนาะซึ่งทำให้เราสามารถยัดคอนเทนต์เนี่ยเข้าไปในพวก Lost Tower ได้แล้วเนาะแต่ว่าอันนี้เหมือนจะโดนด่าเยอะมากๆนะครับทุกคนหลายๆคนเนี่ยเขาไม่ชอบนะผมไปดูใน Reddit ในอะไรแบบนี้มาเนี่ยคือคนไม่ชอบเยอะมากๆนะครับทุกคนซึ่งไม่มั่นใจว่าพอเข้ามาจริงๆแล้วเนี่ยจะถูกเปลี่ยนหรือเปล่าดังนั้นอันนี้ผมขอไม่นับแล้วกันนะส่วนตัวแล้วผมคิดว่ามันควรจะเปลี่ยนแบบใหม่ดีกว่าเนาะอันนี้เนี่ยมันดูไม่ค่อยน่าเล่นมากเท่าไหร่นะครับทุกคนอ่ะอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลเก่าเนาะที่เขาปล่อยออกมาก่อนหน้านี้นะครับทีนี้มาดูข้อมูลที่เพิ่งปล่อยออกมาเมื่อไม่กี่วันก่อนนี้กันนะครับผมก็จะมีอยู่ สาม อย่างหลักๆด้วยกันนะอันแรกก็คือ passive ใหม่ใน Atlas นะครับทุกคนแต่ว่ารายละเอียดตรงนี้ยังไม่มีเนาะไม่รู้ว่า passive พวกนี้เนี่ยมันเพิ่มอะไรหรือว่าเสริมอะไรเข้ามาบ้างเนาะแต่เท่าที่เห็นเนี่ยคือเยอะมากนะครับนั่นหมายความว่าเราก็อาจจะได้แต้มตรงนี้ใหม่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับอาจจะมี quest มีอะไรให้เราสามารถเก็บแต้มได้เยอะมากขึ้นเนาะเพื่อให้สามารถเอามาอัพ passive skill ตัวนี้เนี่ยได้เยอะมากขึ้นนั่นเอง แล้วทีนี้ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ สอง ไอเทม unique ใหม่นะครับก็จะมีหมวกเลโก้โล่เนาะสำหรับโล่เนี่ยก็จะเพิ่มพลังวิญญาณสูงสุดต่อ ห้าสิบ พลังชีวิตสูงสุดของเรานะครับก็หมายความว่ายิ่งพลังชีวิตสูงสุดเราเยอะค่าสปิริตหรือว่าพลังวิญญาณสูงสุดเนี่ยก็น่าจะเพิ่มเยอะขึ้นไปด้วยนะครับผมคิดว่าเนาะซึ่งไอ้ maximum spirit หรือว่าพลังวิญญาณสูงสุดเนี่ยมันก็คือจากเดิมที่เรามีมาตรฐานเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อย หน่วยเนาะตรงนี้เนี่ยมันก็น่าจะเพิ่มขึ้นไปเยอะมากกว่านั้นนะอันนี้คือตามที่ผมเข้าใจนะครับทุกคนแต่ว่าของจริงจะเป็นยังไงยังไม่ทราบเนาะทีนี้ต่อไปอีกชิ้นหนึ่งก็คือหมวกนะครับหมวกนี้เนี่ยมันจะทำให้ศัตรูที่อยู่ในระยะนะครับถูกนับว่ามีพลังชีวิตต่ำหรือว่า low life นะครับผมซึ่งพลังชีวิตต่ำเนี่ยก็คือพลังชีวิตต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนซึ่งมันน่าจะสามารถเอามา combo กับพวก node passive ต่างๆเนาะที่มันเกี่ยวกับพลังชีวิตต่ำได้นะเอ่ออย่างเช่น node พวกนี้นะครับผมที่มันจะเพิ่มความเสียหายปะทะต่อศัตรูที่มีพลังชีวิตเหลือน้อยเนาะหรือว่าพลังชีวิตต่ำนั่นเองนะครับก็พวกที่มีพลังชีวิต สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยเนี่ยมันก็จะมีเพิ่มความเสียหายปะทะนู่นนี่นั่นเนาะบวกกับพวก skill เสริมด้วยนะครับที่มีการเพิ่มความเสียหายอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะต่อศัตรูที่พลังชีวิตเหลือน้อยอย่างเงี้ยก็น่าจะเอามา combo กันได้นะและก็สุดท้ายนะครับก็คือคลาสเสริมใหม่นั่นเองเนาะซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้มีบอกออกมาเนาะเขามีแค่รูปมาให้ดูเฉยๆนะครับอ่ายังไงอันนี้เราก็รอติดตามกันต่อไปแล้วกันนะครับเออจริงๆมันมีอีกอันนึงที่ประกาศออกมาแล้วเนาะอันนี้คือผมลืมพูดไปเลยนะครับก็คืออาชีพใหม่ huntress นั่นเองหรือว่าสายหอกนะครับทุกคนซึ่งหอกอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรื่องของ skill หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยค่อยมาพูดกันใหม่ในอีกคลิปถัดไปแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะแบบลองไปหาข้อมูลมาดูแล้วกันเนาะว่าเบื้องต้นแล้วเนี่ยสายอาชีพหอกนะครับผมเขาแบบมี skill เป็นยังไงบ้างเนาะใครที่รอเล่นหอกอยู่เนี่ยก็รอติดตามกันได้นะครับโอเคทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้เนาะก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันนะสำหรับ patch ศูนย์จุดหนึ่งจุดหนึ่ง เลยก็ ศูนย์จุดสองจุดศูนย์ ที่จะเข้ามาในอนาคตเนาะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้นะครับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนเลยกันหากเพื่อนๆชอบก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ